เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับ
ไหนไหนทัวร์ทัวร์ลงอาจารย์แหม่ม <laughs> ทัวร์ลงอาจารย์แหม่มเราไปฟังมุมมองนักธุรกิจกันบ้างดีกว่า
เราจะไปฟังนักธุรกิจ
มองยังไงกับอาจารย์แหม่ม
ไปกันที่ไปกันที่
ไปกันที่คุณธนิตโสรัตน์นะคะ รองประธานสภาองค์การนายจ้างนะคะ สวัสดีค่ะคุณธนิตคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณอมรรัตน์คุณดนัยนะครับ
ค่ะ
ครับ คุณธนิตมองดร.แหม่มอย่างไรครับถูกโปรโมทเป็น เป็นเป็นมือผลิตนโยบายเศรษฐกิจของพรรคพลังประชารัฐนะครับแน่นอนที่สุดมันก็คงจะอิทธิพล
ของพรรคของพรรคอืม
ข้ามไปที่รัฐบาลด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้มองดร.แหม่มอย่างไรครับ
ก็ก่อนอื่นเนี่ย เราก็ในฐานะเป็นประชาชนเป็นนักธุรกิจเนี่ยก็ใครจะตั้งอะไรเนี่ย เราก็คงทำอะไรไม่ได้
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่นี้ประเด็นคือว่า แกก็เป็นคนมีความสามารถถ้าดูจากประวัติของแกเนี่ยนะ
ครับ
อืม
ครับแล้วก็ แกก็ผ่านงานการเมือง เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี อย่างน้อยก็เป็นคลังใช่ไหมหรืออยู่กระทรวง
ครับ ครับ
แรงงานคราวนี้ประเด็นก็คือเวลามันต่างกัน แกอาจจะเก่งเรื่องคณิตศาสตร์เนี่ยหรืออะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่า เวลาเนี้ยรูปแบบของเศรษฐกิจของเราเนี่ยคนที่มาทีมเศรษฐกิจเนี่ย มันต้องมากู้เศรษฐกิจเลยนะ
อืม
อืม
มันไม่ใช่มาพัฒนาเศรษฐกิจหรือมาเดินหน้าเศรษฐกิจ
อืม
อืมมันไม่ใช่ปกติอืม
แต่มันเป็นการกู้เศรษฐกิจ
ค่ะ
ครับ
ในที่หนักสุดในรอบเก้าสิบปี
ครับ
ทีนี้ ผมว่า ไอ้การที่การจะเป็นเฮรัญญิก ฮักหรืออะไรเนี่ย มันก็เป็นเรื่องหนึ่งใช่ไหมหรือคนเก่งทางวิชาการก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่า
ครับ
เวลานี้เราต้องการตัวจริงแล้วก็ image เนี่ยสำคัญที่สุด
ครับ Image ก็คือภาพพจน์
image หมายว่าภาพลักษณ์ที่ว่าเชื่อมั่นน่ะ
ภาพลักษณ์คนที่จะมาคุมตรงนี้อืมใช่ไหม
ภาพลักษณ์
เห็นชื่อแล้วเราเชื่อเลยคนเนี่ย
คะ
มามามา
อืม
มาผ่าตัดเราได้อ่ะนี้ดีกว่าถ้าเราไม่เชื่อแต่ต้นเนี่ยทำยังไงมันก็
ห้า
มันก็ไม่มีศรัทธาผมผมมองอย่างนี้ไม่ใช่บอกว่าแกไม่เก่งนะแต่เวลาเนี้ย
ครับ ครับ
ผมว่ามันหนักสุดนะ
ครับ
สิ่งที่ต้องเผชิญเนี่ย
ครับ
คือคนจนทั้งประเทศ
ครับ
ธุรกิจกำลังจะเจ๊ง
ครับ
นะครับภัยจากโควิดเนี่ยมันเป็นภัยทั้งสังคมวิกฤตทั้งสังคมและเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันไม่ใช่ เรามานั่ง เอ บี ซี ดี หรือว่ามีแต่ตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
อยากได้คนที่
เราต้องการตัวจริงและเราต้องการคนที่มี
ใช่ใช่
image ที่ขายได้พอเห็นชื่อปั๊บมันเรียกศรัทธามันสร้างความเชื่อมั่น
เวลาอย่างเงี้ยผมว่า
ถูกไหมฮะ
image นะ
ค่ะ
เวลาเราไปทำอะไรเนี่ยต้องพกพระไปเลยหรือไปกราบพระ
ต้องพบพระ
พกขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ทั้งที่เราก็รู้เราก็รู้ว่าจริงๆมันคนละเรื่องกันแต่เราต้องการอะไรมันขวัญกำลังใจผมคิดว่า
อืม ค่ะ
อ๋อใช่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 
เวลาอย่างนี้นะ
ในทางการเมืองความเชื่อมั่นของสังคม ความเชื่อมั่นของนักลงทุน ความเชื่อมั่นของประชาชน เป็นตัวชี้ขาดความสำเร็จตั้งครึ่งค่อนเลยนะฮะ
ใช่ใช่เปิดเปิดชื่อมาถ้าเรามันไม่เชื่อมันมันก็จบอ่ะ
อืม
อืม
ค่ะคุณธนิตมี
แล้วอย่าลืมว่าคนไทยเรายังมองอย่างนี้เราไม่ได้บอกท่านไม่เก่งนะ
อืม
ค่ะ
แต่ผมคิดว่ามันคนเราช่วงเวลา
อืมอืมอืม
และความเก่งมันอาจจะคนละเรื่องกันกับที่
อืม
อืม
เรากำลัง
อืม
แต่เปิดชื่อแล้วต้องว้าว
พูดตรงนี้เนี่ย
อืม
อืม
แล้วก็คนต่างชาติเองเนี่ยเขาอย่าลืมนักลงทุนอะไร
คุณธ ค่ะ
อืม
ต่างๆด้วยนะอันนั้นต้องมองด้วยนะเพราะเศรษฐกิจของเรามันเชื่อมโยงกับต่างชาติ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ คุณธนิตพอจะบอกสเปคไหมว่าต้องประมาณไหนหรือเชี่ยวชาญด้านไหนที่บอกชื่อออกมาแล้วประชาชนว้าวแล้วรับได้แล้วมีความมั่นใจ
หนึ่ง image เห็นผลงาน
อืม
อืม
จะอยู่ในเอกชนก็ได้ภาคธนาคารก็ได้เวลาอย่างนี้ต้องการธนาคารนะ
เอกชนก็ได้ อ่า ต้องการนายธนาคารภาคธนาคาร
อืม
เพราะเขาพวกนี้เขารู้จริงอ่ะเขาเห็นภาพจริง
อืม อืม
นะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ต้องเป็นเรื่องไม่ใช่ เป็นนักวิชาการก็ได้แต่ว่ามันต้องไม่เพ้อฝันว่าไม่ต้องยูโทเปียโครงการไม่ใช่เราจะตายวันนี้นะ
ต้องไม่ใช่เพ้อฝัน
ต้องจับต้องได้
แต่ไปพูดอีกสิบปีข้างหน้า
อืม
ใช่บางคนบางท่านเอ่ยชื่อเลยใช่ไหม
อืม อืม
ก็ไปเอาโครงการโอ้โหสิบปียี่สิบปีถึงจะเห็นภาพยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีเนี่ยผมว่าเก็บไว้ก่อนเถอะไอ้อันเก่าก็ยังไม่ค่อยจะกันเท่าไหร่เลยเอาว่าวันนี้ให้รอดอีกสองปีจะฟื้นยังไงอันนี้เรา
เออ
อืม
ต้องการ
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ต้องเป็นเรื่องของ
อืม
ต้องเข้าใจว่าเขาต้องเชื่อมได้เรื่องของมาตรการการเงินการคลัง
ค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ต้องเป็นโครงการที่เข้าถึงชุมชน นะ
อืม
ว่าตลาดหายไปธุรกิจ เศรษฐกิจหดตัวนะอันนี้จะแก้ยังไงโจทย์ธุรกิจเปลี่ยนนะครับหลัง
โจทย์ธุรกิจเปลี่ยน
หลังโควิดเนี่ยทุกอย่าง
อืม
อืม
เปลี่ยนหมดมันเป็นเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยจะใหม่หมดเลย
อืม
นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยเราอยากได้คนมืออาชีพ
ครับ
แล้วก็ต้องมีผลงานนะอย่างน้อยเอกชนก็ได้ราชการก็ได้แต่ผมห่วงว่าอย่าเป็น
ค่ะ
ไอ้พวกโครงการเพ้อฝันเนี่ยไม่เอานะ
เออไม่เอา อืม คุณธนิตคะที่ผ่านมาก็มีชื่อนายธนาคารหลายคนนะ
จับต้องไม่ได้
บิ๊กเนมอย่างอาจารย์ประสานไตรรัตน์วรคน คุณปรีดีดาวฉายนี่ถือว่าออกมาแล้วว้าวไหมรับไหมสังคมรับไหม
ใช่ใช่ ผมคิดว่าแม้แต่คุณอภิเอ่อเอ่ออภิอะไรนะไอ้คุณอภิศักดิ์อะเคยทำงานกับแกด้วยกันเนี่ยผมว่าแก
อ๋อหรือคุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์
ก็ก็โอเคนะอย่างน้อยคือคนแบ่งแบ่งไอ้นายแบงค์เนี่ยผ่านมาเนี่ย
อืม
นะครับผมคิดว่า พวกเนี้ยเอ่ยชื่อเราเราเรารู้ว่าแหมบริหารแบงค์บริหารการเงิน
อืม
นะครับพวกเนี้ยแล้วเขาก็จะรู้เศรษฐกิจจริง
ค่ะ
คือสำคัญเนี่ยเปิดชื่ออย่ายี
เปิดชื่ออย่ายี้อืมสำคัญมากอันนี้สำคัญมากใช่ไหมคะอืม
อย่ายี ใช่ใช่ ครับอันนี้สำคัญมาก
อืม ค่ะ อืม
<laughs> ทีนี้ทีนี้
แต่ตอนนี้ต้องบอกคุณทนายเลยนะว่า
ครับ
คุณคุณคุณเอ่ออมรรัตน์ด้วยว่าในภาคเศรษฐกิจจริงนี่แย่มากนะ
ค่ะ
อืมใช่
ถ้าผ่านถึงครึ่งครึ่งปีเนี่ยไม่ไม่ได้เนี่ยหรือว่าโควิดมันกลับมารอบเนี่ยผมว่าหนักสุดเลยนะหนักหนักมากเพราะว่าสภาพคล่องธุรกิจเนี่ยหายไปหลายๆธุรกิจเนี่ยมัน
โอ้หนักเลย
มันจะไปไม่รอดนะผมดูแล้ว
ครับครับสิ่งที่น่าห่วงอยู่อย่างหนึ่งคุณธนิตครับผ่านมาครึ่งปีแล้วล่ะ
ใช่ค่ะอืม
ตั้งข้อสังเกตไหมครับหลายคนเขาวิจารณ์ว่า ยาแรงที่รัฐบาลควักมาฉีดมาอัดฉีดเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะ มัน มันเอาไม่อยู่นะ ยาแรงแต่ละเข็มแต่ละขนาดที่ควักมาฉีดเนี่ยดู
คน
อืม
เหมือนจะเอาไม่อยู่แล้วนะดูท่าทางยังไม่เห็นฝั่งฝันเลยตอนนี้
ก็กระตุ้นเศรษฐกิจไอ้ห้าพันสองพันอะไรพันหนึ่งต่อเดือนหรือว่าห้าพันอะไรเนี่ย
ค่ะ
อืม
มัน มันไม่พอฮะ
เออ
เพราะตอนนี้เครื่องจักรเครื่องยนต์มันไม่ไม่เหลือสักตัวละ
ถูกถูก
ใช่ไหม
ถูก
นะครับถ้าจะมีก็ผมอาจจะมองคนต่างมุมนะ
ครับ
ต้องกระตุ้นต่อเพราะฉะนั้นไอ้ของที่ลงไปหกแสนล้านเนี่ยเสียเปล่า
อืม
ค่ะ
อืม
ส่วนไอ้สภาพคล่องเนี่ยถ้าเรายังปล่อยเงินแบบที่แบงก์ปล่อยเนี่ยแม้แต่ของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็มาผูกโยงกับธนาคาร
อืม อืม โอเค ครับ ครับ
พาณิชย์
พาณิชย์ต้องเป็น
ครับ
อืม
ลูกค้าธนาคารพาณิชย์อะไร
ครับ
ปล่อยไม่ถึงปล่อยไม่ถึงมือ
พวกนี้เนี่ย
โอเค
เอส เอ็ม อีอืม
คนที่เดือดร้อนนึกภาพแล้วกันผมได้คุยกับนายแบงก์หลายคนนะ
ครับ
ค่ะค่ะ
เขาบอกรายได้คุณไม่มีอ่ะ
ครับ
นะแล้วคุณจะเอารายได้ที่ไหนแบงก์ปล่อยไปก็เอาไปซื้อกับข้าวไปจ่ายเงินเดือนลูก
อืม
อืม
น้องไปจ่ายเงินเดือนใช้จ่ายตัวเองมันก็เจ๊ง
อืม อืม
ค่ะ
จะต้องไปกองทุนเลยฮะให้แบบ
อืม
ให้พยุงไว้ไม่ให้เจ๊งไม่ให้ปล่อยคนว่างงานออกมา แล้วอีกถ้าห้าปีหกปีเราก็มีไอ้กองทุนอะไรนะที่ไอ้สินทรัพย์อะไรที่ยังเป็นค้างอยู่ทุกวันนี้เป็นแสนล้านเนี่ย
โอเค ครับ ครับ
มันอาจจะหายไปครึ่งหนึ่งก็ต้องทำใจคือเป็นคอส
ก็ต้องทำใจ โอเค พูดกันง่ายๆก็คือมันต้องกลับโจทย์คิดใหม่หมดเลยนะฮะเตะบอลตามสูตรไม่ได้แล้วว่ากันอย่างนั้นเถอะ
เออตีลังกาคิดอืม
คือคุณปล่อยแล้วคุณจะเอาหลักทรัพย์อะธนาคารพาณิชย์เขาก็ คือคือสองปีเขาต้องเงินไปคืนธนาคารชาติอะนึกออกไหม
ใช่ใช่ใช่ต้องใช้คืนต้องจ่าย
ถูก ถูกถูกถูก
แล้วเวลาเขาปล่อย
คืน
เข้าใจเข้าใจ
เนี่ยเขาเลือกปล่อย
เอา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 
ค่ะ
ครับผม
เอา
อ่าละค่ะ
สรุปสรุปชื่อชื่อดรแหม่มเอ่อไม่ว้าว
ครับ
สรุปอีกทีสรุปอีกที
อ่ามันก็เจ๊เองแต่ว่าอาจจะคนละบริบทกัน
อืม
ถูกถูกสรุปอีกทีก็คืออยากได้ตัวจริง Image ขายได้โอเค
อืม
ครับ
แล้วก็สุดท้ายเลยนายแบงก์ก็ดีอ่ะโอเค
อืม
ขอบพระคุณครับคุณธนิตครับขอบพระคุณ
ครับครับสวัสดี
ขอบพระคุณ
ฮะ
ครับ
นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณธนิตโสรัตน์นะคะรองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยค่ะ
แต่ผมชอบนะคุณธนิตเป็นนักธุรกิจที่กล้าพูด
อืมก็สะท้อนตรงๆ
กล้าวิจารณ์
อืม
บอกไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่อาจารย์แหม่มไม่ใช่
อืม อืมแล้วก็บอกว่าสเปคไหนอย่างคุณอภิศักดิ์อดีตรัฐมนตรีคลังอย่างเงี้ยอืมเป็นต้น
เอาละครับพักสักครู่ในช่วงหน้าเราจะไปกันที่คุณหมอสุรพงษ์สืบวงศ์ลี
อืม
เรื่องนี้นี่แหละ
ค่ะ
กับโจทย์คิดกันอย่างไรดี
อ่ะช่วงหน้ามาฟังกันนะคะพักสักครู่ค่ะ